หลวงพ่อวิยังนี่เป็นลูกศิษย์นะลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แต่ว่าลูกศิษย์ผู้คนล่าสุดนี่นะ ว่าไปวิเวกกับหลวงปู่มั่น เห็นใน ใครเขียนไว้หรอเป็นประวัติ ของหลวงปู่มั่นว่าวิริยังวิริยัง เราเราหิวน้ำไปหาน้ำให้เราหน่อยนี่ ไม่รู้พ่ออ่านที่ไหนนะ ถ้าผีก็กล่าวก็มาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกลูกด้วยนะ ไม่รู้เราอ่านที่ไหนเราอ่านแล้วเราก็อ่านแค่นั้นแหละนี่เราก็เลยตามหา ว่าหลวงพ่อพี่ยังเขียนชีว่าประวัติหลวงปู่มั่น เขียนอีกในแนวทางหนึ่ง เขาก็เลยไม่ได้อ่านสักทีว่าเล่มนี้อยู่ที่ไหน แต่ไปแสวงหาอยู่สักพักหนึ่งไม่ได้เราก็เลยเล่าไป ก็เลยอ่านเฉพาะของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดแบบมันตายแล้วก็เลยจบเลยเท่านั้นนะ อันนี้ก็ท่านเขียน คือท่านเขียนในช่วงที่อยู่กับหลวงปู่มั่นนะนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ เขียนเฉพาะในการอยู่กับหลวงปู่มั่นนะ ผู้ผู้นี้อยู่ มีของรู้ก็ว่าได้ได้หลวงปู่มั่นพูดอะไรบ้างก็จดจำจารึกไว้ อีกผู้นี้อยู่ก็จดจำจารึกไว้ทำนองนี้แหละ แต่ว่า ของ หลวงปู่ สาม กับหลวงปู่ดุลอตุโลนั่น ก็ไปอีกอย่างนะ ของหลวงตาบัวเขียนก็ไปอีกอย่างนะ ของไอ้ หลวง หลวงปู่พระมหา เออสิงห์ ปุตโสก็เขียนไปอีกอย่างนะลูกนะ เพราะว่าเหมือนกับเขียนอยู่ที่ พ่อเคยอ่านในที่พ่อเคยพูดให้ลูกหลานฟังนะ อยู่ที่ไอ้ เนี่ยถ้ำเขาสาริกาเนี่ย ของหลวงปู่มหาเสงปุตโสนี่ว่า ซัดกันอยู่หรือว่า หลวงปู่มั่นสลบอยู่สามวันสามคืนนี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะลูกว่าได้อ่านได้ชัดอยู่ได้จำมั่นอยู่นะ สลบอยู่สามวันสามคืน เจ้ายักษ์ใหญ่นี่เข้ามายุ่ง แต่ว่าของหลวงหลวงหลวงปู่หลวงตาบัวไม่ได้เขียนลึกลับซับซ้อนขนาดนั้นนะ เขียนธรรมดาเนี่ย แต่นี้ฉบับนั้นที่เราอ่านนี่โห อลังการงานสร้างนะลูกนั่นนี่ของว่า ตอนนี้เราก็แท้จริงแค่ไหนเราก็ไม่ทราบเราก็ไม่ได้ฟังจากปากหลวงปู่มั่นนะเขาก็ยกไว้นะก็นะก็หม่อมนะ ยักษ์นี่มัน มันก็บอกให้หลวงปู่มั่นลุกจากที่เนี่ย ดูสิลุกจากที่นะว่างั้น ท่านมาจากไหนลุกจากที่เดี๋ยวนี้หลวงปู่มั่นว่าเราจะไม่ลุก เพราะเราได้ บูชาพระพุทธเจ้า หมดแล้ว ด้วยร่างกายนี้ จะลุกได้ไม่ลุกว่าหลวงปู่มั่นไม่ลุกนี่ก็เลย เดี๋ยวยักษ์ใหญ่ก็เลยดึงเอาต้นไม้ จำได้ขนาดนั้นนะเราอ่านดูนะ จำได้ขนาดนั้นนี่ของเสียงปุตโสเขียนนะ ของพระท่านมหาเสียงปุตโสของหลวง หลวงปู่มหาเสียงปุตโสเขียนไว้ แต่ว่าฉบับนั้นจะยังหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ เนี่ยเราได้อ่านนี่ตัวนั้นแหละ โอ้นี่ก็พอพอพอหลวงปู่มั่นไม่ยอมแล้วก็เลยถอนเอาต้นไม้ใหญ่นั่นนะ ต้นไม้ใหญ่ทั้งรากเลยแล้วก็ทุบหลวงปู่มั่นมา เนี่ยดูดิโอ้เราอ่านนี่เราไม่เคยได้ยินได้ได้ฟังจริงเหรอเราว่างี้นะ ทุบหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นนี่ก็ทะลุดินพัตพีลงไปเลยนะ หลวงปู่มั่นก็ตั้งสติไว้ว่างี้นั่นนะนี่ในในตำรานั้นนะในในชีวประวัติของหลวงปู่มั่นตัวนั้นนะหลวงปู่มั่นตั้งสติไว้ก็ทุบ ทุบแล้วหลวงปู่มั่นก็ ยุบลงไปในดินหลวงปู่มั่นก็ตั้งสติไว้จนถึงฐานดินสุด แล้วก็ ลอยขึ้นมาอีก ลอยขึ้นมาอีกมันก็ทุบอีกทุบตรงสามหนนะ นี่นี่ในในในตำรานั้นนะลูกนั่นทุบหลวงปู่มั่นจนสามหนนะ เออพอทุบหลวงปู่มั่นจนสามหนก็ หลวงปู่มั่นก็เลย หนที่ไอ้ว่าหนที่สามนี่ คือว่าเจ้ายักษ์นั่นคือว่าหมอบไงก็คือคือยอมแพ้ เพราะว่าทุบถึงสามหน ก็ยังไม่สามารถทำอะไรหลวงปู่มั่นได้ก็เลยวางไอ้ท่อนต้นไม้ใหญ่ทิ้งแล้วก็ไอ้นิมิตกายให้เล็กลงเล็กลงเท่ากับคนเรานี่ก็เลยมากราบหลวงปู่มั่นกราบขอเข้ามา นี่ทำนองนี้แหละ แต่ว่าที่หลวงตามหาบัวเขียนเป็นเพียงธรรมกับกิริยาว่าจะฆ่าจะแกล้งเฉยๆแต่ว่าประวัติหลวงปู่มั่นเล็กๆเล่มเล็กบางโอ้โหนี่ได้ศึกษาดูนะลูกนะโอ้ที่สุดเลยนะนั่นนะมีการทุบกันด้วยนะหลวงปู่มั่นนี่ดิ่งลงไปในปฐพีเลยนะแล้วก็ลอยขึ้นมาโผล่ขึ้นมามันก็ทุบอีกนะจนสามหน <laughs> นี่ได้อ่านนะนี่ถ้าจำไม่ผิดนะลูกนะเป็นของหลวงปู่มหาเจงปุตโสนี่แหละแต่ได้อ่านแน่นอนคือจำได้แต่ว่าผู้ที่เขียนนี่จำจำจำไม่ได้มั่นเท่าไหร่นะว่าเป็นของมหาเจงปุตโสหรือเป็นของใครเขียนนี่นะแต่แต่ว่าจำที่ว่าได้ศึกษาความรู้ชัดขนาดนั้นจำมั่นขนาดนั้น ทุบหลวงปู่มั่นนี่เนี่ย ว่าของ หลวงปู่ดูลอตุโลก็พูดอีกอย่าง อืมพอหลวงปู่ดูลอตุโลก็เลยบอกว่าเอ้า เขาอยู่กับหลวงปู่มั่นมาตลอดตลอดไม่เห็นหลวงปู่มั่นพูดเรื่องนี้สักทีนั่นก็ไปอีกอย่างนะลูกนะ นี่ก็ไปคนละแบบนะ อันนี้ก็ยกไว้เดี๋ยวก็เนื้อกระหม่อมนะลูกคือของใครของมัน แล้วแต่ว่าองค์ท่านจะเมตตาพระรูปใด แล้วพูดให้พระรูปนั้นฟังแล้วก็จะจำจากลึกไว้เหมือนเหมือนพูดให้กับหลวงตามหาบัวฟังนี่ทุกสิ่งอย่างนั่นนะจนถึงวันที่หลวงหลวงปู่มั่นมารู้ธรรมที่หนองอ้อนั่นนะ ที่ต้นไม้ต้นเดียวที่โดดเด่นอยู่นั่นนะ นี่ที่ภาคเหนือนี่ลูกถ้าเป็นถ้าพูดถึงว่าต้นไม้ต้นเดียวนี่มันน่ากลัวนะ อย่างที่หลวงปู่ได้อยู่นี่มันน่ากลัวนะ ทุกวันนี้โอ้ยมันไม่มีแล้วลูกกัน มันไปป่าคนไปหมดแล้วละ ไปไหนมาไหนมันก็เจริญรุ่งเรืองไปหมดแล้วละมันมีไฟฟ้ามีโซลาร์เซลล์มีโทรศัพท์อะไรไปหมดแล้วละที่จะพูดถึงนั่นภาษาก็พูดกันได้หมดแล้วละมันไม่ลำบากไม่มีอีกแล้วละ ที่หลวงปู่ไปนั่นมันคงจะเจริญหมดแล้วละ อันนี้มันยี่สิบกว่าปีแล้วนี่เจริญหมดแล้วละ ถ้าจะพูดถึงเจริญหมดแล้วไม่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 เหลือแล้วละเพราะสมัยนั้นก็ไม่มีไฟฟ้าไม่มีโทรศัพท์เราจึงพูดภาษากันไม่รู้เรื่องอยู่ คงคงหมดแล้วละลูกกันคงเจริญรุ่งเรืองหมดแล้วละ คงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกันหมดแล้วล่ะนะสถานที่ที่วิเวกก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลก็คงจะไม่มีแล้วล่ะ อย่างนั้นหาหลบซ่อนพอที่จะหลบฝูงชนได้ดีกว่า จุดไหนล่ะที่หลบฝูงชนได้นี่นี่แหละ ถ้าเราจะพิจารณาดูเอาที่หลบฝูงชนได้ก็ที่ไหนล่ะ ที่เพียรพยายามที่ทำไม่ให้คนมาศรัทธา เนี่ย นี่ก็เหมือนหลวงปู่ล่าเขียนประตูพูดนั่นแหละไอ้ทุกวันนี้ป่ามันไม่ค่อยมีดอกลูกหลานว่าอย่างนี้นะ มันเป็นป่าคนไปหมดแล้วละป่าคอนกรีตไปหมดแล้วละ ที่จะวิเวกจริงๆกันมันไม่มีแล้วละมีแต่ไปหาเที่ยวหาเล่นหาอะไรแค่นั้นละว่าอย่างนี้นะนี่ถ้าจำไม่ผิดนะที่เป็นพูดมานั้นนะ ที่เราไปนั่นแหละ มีแต่ หาหลบหาซ่อนว่าอย่างนี้นะ เพียรพยายามนะไอ้ช่วงที่คนไม่รู้จากเรานี่ที่เรายังไม่เด่นดังนี่เพียรพยายามนี่ทำเพียรให้หนักให้มันสุดโต่งไปเลยว่า แต่พอรู้ว่าสายนั้นสายนี้มีครูบาอาจารย์ มีหลักมีเกณฑ์ก็ตามหากันลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้ยุ่งเหยิงแล้วมันก็ศิษย์หลวงปู่มั่นว่าอย่างนี้นะ แต่พอพออยู่ได้อยู่นะมันว่าอย่างนี้นะตอนแรกก็ศิษย์หลวงปู่มั่นก็พออยู่ได้อยู่ว่าอย่างนี้ละแต่พอเอ้เจ้าของโรงแรมที่โคราชนั่นไปเห็นกระดูกแปรสภาพนั่นที่เป็นพระธาตุนั่นก็นั่นฮือฮากันใหญ่นั่นศิษย์หลวงปู่มั่นอยู่ที่ไหนนี่โอ้ยยุ่งเหยิงวุ่นวายเลยว่างั้นล่ะ แล้วก็คำลบอีกต่อมาก็คือหลวงตามหาบัวเขียนชีวประวัติหลวงปู่มั่นพุทธโตนี่แหละโอ้คนกรุงเทพก็เอ๊ะโหมีพระอย่างนี้แล้วเหรอฮือฮากันใหญ่นั่นแหละ นั่นเรื่องของเรื่องมันก็เดี๋ยวนี้อยู่ยากแล้วศิษย์หลวงปู่มั่นว่าอย่างนี้นะนี่เราก็พอที่ทำเปลี่ยนได้ก็เอาซะเพิ่นว่างั้นแหละ เราก็เลยระลึกถึงพระอาจารย์สุชาติได้สอนว่ามันก็เป็นความจริงนะลูกนะแต่ว่ามันก็เหนือกรรมไม่ได้ใช่ไหมล่ะที่เราจะเหนือกรรมได้ยังไงล่ะเราก็ไม่อยากเด่นอยากดังอะไรหรอกไม่มีแต่ว่ามันอยู่เหนือกรรมได้เหรอเนี่ยก็เหมือนเราไปอยู่ป่าอยู่ป่าไหนล่ะ อยู่ป่าไหนเหรอคนก็หลั่งขึ้นไปคนป่าไหนคนก็หลั่งขึ้นไปนะจะว่าไงอ่ะ ก็เหมือนมาอยู่ที่นี่นะเอ้าเราก็หลบซ่อนๆไม่คิดว่าจะให้ใครทราบนี่เราก็จะขึ้นเดินขึ้นเหนืออยู่นี่เห็นผลสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้นนี่ก็เห็นไหมล่ะ แล้วก็อยู่ได้ไหมล่ะตอนนี้น่ะนั่นนั่นเอาผลผลสุดท้ายก็ต้องออกทั้งข้อโลกกันไม่ออกไม่ได้อีกเขาก็หาเรื่องจนได้นั่นน่ะพอหาเรื่องหาเรื่องเอ๊ะก็เราไม่ได้ผิดจุดไหนนี่นะถ้าวินัยเราก็สมบูรณ์บริบูรณ์นะแล้วผิดจุดไหนล่ะ เห็นไหมล่ะคนจะเป็นบาปเป็นกรรมเพราะเรานี่ไม่ใช่ธรรมดานั่นแต่ครูบาอาจารย์ก็ บอกว่าอย่าไปกล่าวหลวงพ่อน้อยนะจะเป็นพากันพากันเป็นบ้าหมดนะ ให้หนีไปให้ไกลนั่นน่ะหลวงพ่อน้อยนั่นผิดทางแล้วนั่นสอนลูกศิษย์ลูกหาผิดทางนี่นี่แหละเห็นไหมล่ะชัดเราตั้งแต่ที่เรามาอยู่ใหม่ๆปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก กี่ปีล่ะชัดเฮาอยู่นั่นน่ะ พากันหนีหมดเนี่ยเอาไปมาแทบบิณฑบาตแทบจะไม่ได้ฉันใช่ไหม เหลือแต่บ้านกำตนาบ้านสนามใจบ้านอันนี้เนี่ยไม่กี่คนนั่นบ้านบ้านนี้ก็เงียบไปเลยเนี่ยบ้าน เงินวรรณคำนี่ก็เงียบไปเลยเนี่ยก็เหลือกลุ่มของพวกเราที่อยู่ถึงปัจจุบันนี่นะนี่กลุ่มนั่นแค่นั้นเองนะ เฮ้ยถ้าเราไม่ออกสงเคราะห์โลกนี่โอ้ยรับรองว่าคนตกนรกเพราะเรานี่ไม่ใช่ธรรมดาละก็เพราะว่าครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่สั่งสอนเขาเนี่ย ใช่ไหมล่ะอันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่ไม่ได้ประมาทครูบาอาจารย์นะ เหมือนเรื่องของใครเรื่องของมันเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกแต่พูดถึงว่าผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยที่ที่ไม่รู้อีหน่อยหนีที่ก็จะคอยเป็นไปด้วยนะที่ ใช่ไหมล่ะหรือไม่รู้รู้ตามครูบาอาจารย์นั่นแหละไม่ทราบก็ทราบตามครูบาอาจารย์นั่นแหละครูบาอาจารย์ว่าดีก็ดีเนี่ยครูบาอาจารย์ว่าไม่ดีก็ไม่ดีด้วยเนี่ยมันก็เลยเป็นไปด้วยกันไปด้วยกัน เห็นไหมล่ะ ก็เหมือนกับกลุ่มของทางด้านภาคภูนี่ตอนแรกก็หลั่งไหลมาหลั่งไหลมา พอครูอาจารย์บอกว่ามันผิดทางแล้วก็พากันหลบหลีกหนีไปหมดใช่ไหม เราก็ไม่ไปว่าหรอกเราไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกเรื่องของพวกนั้นนะแต่ว่าเราสงเกิดความเมตตาสงสารที่ถ้าเราไม่ออกพูดที่มันก็จะตกนรกหมกไหมหมดใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องยอมดิมันนั่นก็เห็นไหมล่ะยอมให้เขาด่ายอมให้เขาว่านั่นยอมให้เขาทุตลายนั่นต้องยอมเพื่ออีกคนส่วนหนึ่งจะได้ดีสักนิดหนึ่งได้สดับรับฟังบ้างนั่นคนซื่อ เชื่อในคุณในบานี่คนนั้นเป็นคนดีนะ นั่นเขาไม่มีสติกำลังปัญญาเราหาวิธีการเสริมสติกำลังปัญญาเขาได้ไหมนี่เอาไปตรงนั้นนะก็เพียรพยายามที่เหมือนหลวงตามหาบัวเหมือนพุทธเจ้านี่ ตั้งสมัยที่พระองค์ออกประกาศพระศาสนาใหม่ๆนี่ มันก็ต้องซัดกันหนักอยู่นะลูกนะก่อนที่จะได้ ตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นมาเอ้ครูบาอาจารย์เราดูหลวงปู่มั่นที่ นั่นไปบิณฑบาตที่ไหนเนี่ยดูที่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเนี่ยสั่งห้าม ไอ้ลูกศิษย์ลูกหาไปกราบไปไหว้และห้ามใส่บาตรให้พระพวกนี้เด็ดขาดดูที่ ไปอ่านดูที่โอ้ห้ามใส่บาตรพระพวกนี้ พระพวกนี้นอกธรรมนอกวินัยนอกพุทธศาสนาไม่มีดอกแบบนี้เห็นไหมล่ะเจ้าคณะจังหวัดอะไรหรอก็อ่านไปอ่านดูไปศึกษาดูที่ลูกนั่น หลวงปู่มั่นก็ให้หลวงปู่ฟั่นอาจารย์นั่นพิจารณาธรรมดูที่ท่านฟั่น พิจารณาดูที่ว่าเข้าสมาธิดูที่จะพูดกับพวกนี้ได้ไหมนั่น พอเข้าสมาธิที่ดูว่าแผ่นดินแยกก็เป็นสองข้างก็พูดกันไม่ได้แล้วนั่นเห็นไหมล่ะ หลวงปู่มั่นจึงปาเรารู้ที่ลูกขาร่วมกลุ่มกันแล้วเข้าไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งกันเห็นไหม ขนาดไหนหลวงปู่มั่นสู้พาลูกพาหลานสู้มานั่น โอ้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะเฮ้ยพวกเราไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่นะเพราะพวกเราทะเลาะเบาะแว้งกันนี่นะ อย่างนั้นเราจึงออกก็เรื่องเดียวนี่นะทั้งที่เราฝืนนะนี่พ่อพูดตรงๆนะพ่อฝืนนะพอฝืนจนถึงปัจจุบันฝืนจนถึงวันตายนั่นแหละ ไม่ใช่อุปนิสัยของหลวงพ่อของของหลวงปู่นั่นนี่นะ เราไม่คิดอย่างนี้เราไม่เคยมีนิสัยอย่างนี้นะ นี่มันเป็นนิสัยด้วยความเมตตาสงสารเฉยๆนี่มันได้ออกมานี่นะ เนี่ยมันผิดที่ไหนเราก็อยากจะทราบใช่ไหมล่ะอ๋อไอ้ที่ผิดผิดที่ไหนก็ผิดที่ใจมันมีทิฏฐิมานะของสัตว์โลกนี่แหละนี่ มันไม่ได้ผิดที่ทำที่วินัยนะลูกนะนั่นผิดที่ ทิฏฐิมานะของครูบาอาจารย์ของบาสปฏิการของพวกเราฆราวาสญาติโยมนี่มันอยู่ตรงนั้นเอง ถ้ามันมันไม่มีทิฏฐิมานะเอาหลักธรรมหรือวินัยเป็นเครื่องวัดแล้วมันชุดอย่างมันก็จบนะลูกมันก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะพระเรานี่ครูบาสุปฏิกาก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะนี่ก็เอาทิฏฐิมานะของตัวเองขึ้นมาขึ้นมานี่มันก็เลยเป็นเปรตเป็นผีกันไม่มีที่จบไม่ไม่มีที่สิ้นเห็นไหม นี่ถ้าเราไม่ออกประกาศถึงความเป็นจริงนะ มันก็อยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ย เห็นไหมล่ะคนที่เขากลับเนื้อกลับตัวได้ไหมเขากลับมาก็เขากลับเขาเข้ามาเราอยู่นั่นก็กลับมาใส่บาตรใหม่อยู่แล้วก็สาธุนั่นเราอยากเห็นอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ว่าใครนะ เราอยากเห็นคนรู้จักกาลเทศะรู้จักว่าสิ่งไหนใช่ไม่ใช่แค่นั้นเองนี่ที่เราออกสงเคราะห์โลกนี่ไม่ใช่ว่าเราออกสงเคราะห์โลกนี่ด้วยเหตุว่าเราอยากเด่นอยากดังไม่มีนะ นี่เราพูดตรงๆเลยนะ นั่นเราพูดได้ว่าการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์มามันก็คนละแบบเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายใช่ไหมล่ะอย่างนั้นอย่าเชื่อตัวอย่างตำราอย่าเชื่อเชื่อที่ได้ยินได้ฟัง ที่การเล่าขานต่อกันนะนี่ตัวนี้เข้าเข้าท่าเลยนะลูกนั่นนี่กาลามสูตรนี่นะ เมื่อได้ยินได้ฟังที่เล่าขานต่อกันมาว่าหลวงปู่มั่นเป็นอย่างนั้นหลวงปู่มั่นเป็นอย่างนี้ลูกศิษย์ลูกหาคนนี้พูดอย่างนี้ลูกศิษย์ลูกหาคนนั้นพูดอย่างนั้นมันยังไม่เข้ากันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ได้ฟังต่อหน้าของหลวงปู่มั่นพุทธิโตเท็จจริงแค่ไหนเราก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะเราจะไปเชื่อครูบาอาจารย์รูปนี้ได้ยังไง ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็แตกต่างกันด้วยอุปนิสัยวาสนาบารมีใช่ไหมล่ะหลวงปู่ดูลย์อตุโลก็บอกว่าหลวงปู่มั่นไม่เคยพูดเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชให้ฟังสักทีนะพอหลวงตามหาบัวเขียนเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชหลวงปู่ดูลก็ค้านที่ ผู้เฒ่าก็บอกว่าอ้าวไม่มีนะ ก็ไม่ได้ค้านแบบที่บอกว่าค้านที่ว่าทะเลาะกันนะลูกนะที่ค้านบอกว่าหลวงปู่มั่นไม่เคยพูดให้ท่านฟัง เราไม่ได้ยินว่าหลวงปู่มั่นพูดเรื่องนี้ให้ฟังเลยเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชตัวนี้นะคนว่าอย่างนี้ไม่มีนี่นานั่นนั่นเราศึกษา หน่อยนะเรานี่นะ ถ้าใครอยากทราบว่าเรานี่เท็จจริงแค่ไหนก็ไปศึกษาคันเทศก็หลวงปู่ดูลย์อตุโลนั่นนะ จีวประวัติหรือใครเขียนไว้ก็เปิดนะทุกเล่มนั่นแหละนี่จะเข้าใจเองนั่นแหละ นี่เรานี่มันซอกแซกไหนนี่ซอกแซกอะไรนี่แต่ว่าซอกแซกนี่เรา ซอกแซกหาพระธรรม เนี่ยหลวงปู่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะ เรายังพึ่งตัวเองไม่ได้สมัยที่เป็นฆราวาสนี่ก็พึ่งตำรานี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างค้นลูกเดียวนั่นเรานี่นะอยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดใดแล้วค้นค้นลูกเดียวค้นไปไปถึงวัดไหนเราค้นค้นศึกษาเนี่ย ค้นถึง ขนาดค้นค้นไปค้นมาก็ไปเจอไอ้กอ ไอ้เขาสวนหลวงหรืออะไรนั่นน่ะ อุบาสิกากีนั่นน่ะเขาสวนหลวงหรืออะไร ไปค้นไปฟังเออง่ายนะนั่นนะแล้วค้นนี่ค้นไม่ใช่ธรรมดาตั้งแต่เป็นฆราวาสนะนี่ เพราะว่าหาที่พึ่งทางใจมันไม่มีลูกเข้าใจไหม นั่นไม่ยังไม่มีหลักของใจพูดตรงๆนั่น พูดตรงๆมันต้องค้นแต่ว่ากรรมฐานนี่เรียกว่ากรรมฐานนี่กรรมฐานแบบ แบบที่ว่าบอกว่าสุ่มเดาก็ว่าได้นะ แต่ว่ามวยก็เป็นมวยวัดก็ว่าได้ก็วัดกันซะก่อนยังมันยังไม่ลงกันนั่นน่ะนี่หลวงปู่เป็นอย่างนี้นะ เรื่องเดียวก็พุทโธธัมโมสังโฆเรื่องเดียวก็พุทธนะโมพุทธายะอ้าวบางทีก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบางทีก็สวดมันมันไม่อยู่จริงๆมันก็เอามันกันอยู่งั้นแหละ คือทั้งวี่ทั้งวันจะไม่ให้มันคิดอย่างอื่นเนี่ยมันก็เลยหนักท่านซะกันหน่อยนะก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นนั่นแหละเรานี่นะเอาขนาดนั้นตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสนี่ก่อนที่จะตัดสินใจออกบรรพชานั่นนะ โอ้ยมันไม่พูดเลยประกาศฟังก่อนๆเลยเรานี่นะค้นหมดนะลูกตำรานี่นะ อะไรที่จะเป็นที่ยึดได้เราค้นหมด สติปัฏฐานสี่ของใครก็ค้นไปหมดนะ นั่นเอาไปมามันก็เพียงแต่ค้นนะลูกเพียงแต่ให้จิตมันมันมันไม่ได้ไปยึดอย่างอื่นนั่นน่ะ ก็ปิดตำราทางโลกแล้วก็เหลือเหลือตำราทางธรรมเนี่ยจะพูดตรงๆนั่นน่ะ เทศใครหลวงปู่ไม่ได้ฟังนี่โอ้ยากนะลูกนะ สมัยมีเทปนั่นก็ฟังหมดนั่นแหละหลวงปู่สิมพุทธาจาโรนั่นหลวงปู่เทศเทศลังสีนั่นหลวงปู่คำปองติดโจนั่นโอ้ยแต่ละรูปแต่ละรูปนี่โอ้ยฟังทั้งนั้นแหละหลวงพ่อพุทธานิโย ใครต่อใครนี่ฟังทั้งนั้นเรานี่นะฟังที่จนบอกว่าไม่มีที่ว่าเทปตัวไหนที่เราจะไม่ได้ฟัง ขณะที่ว่าพระที่ดังๆของ ของอาจารย์อะไรอย่างของอาจารย์ยันตะหรือของหลวงพ่อ ภาวนาพุทโธอะไรนี่โอ้ยเราฟังตั้งแต่ที่ไปเรียนหนังสือนั่นที่ตั้งแต่อยู่กรุงเทพนั่นน่ะ ไม่ใช่ธรรมดานั่นน่ะก็เป็นครูเป็นบาก็ฟังสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดน้ำเย็นก็สวดมนต์ตามของครูบาอาจารย์นั่นแหละแต่ผลสุดท้ายแล้วก็เป๋ <laughs> ลูกเข้าใจไหม เมื่อเราปฏิบัติที่แบบซุ่มเดานะแบบมวยวัดนี่พูดตรงๆนะครูบาอาจารย์มีครูบาอาจารย์นี่หาเรื่องหมดได้เรานี่นะเออเอาไปมาก็ไม่ลงที่ครูบาอาจารย์ตัวเองนั่นแหละ เมื่อมันได้หลักได้เกณฑ์แล้วก็ชกก็เรียกว่าเป็นมวยนะลูกนะต้องหาจุดอ่อน จุดอ่อนของตัวเองนั่นแหละไม่ใช่จุดอ่อนของใครหรอกนักชกนักนักนักรบ ชกใจก่อนจุดอ่อนของของคู่ต่อสู้อยู่ที่ไหน คู่ต่อสู้อยู่ที่ไหนบางทีก็ตรงคางหรือตรงที่ไหนพอจับจุดได้แล้วก็ ซัดตรงนั้นเลยเรานี่ซัดตรงนั้นน่ะ เอาไปมาก็ได้จุดอยู่ที่พุทโธ แล้วก็มรณสติดูที่ได้ตรงนั้น มีพุทโธอยู่ก็มีมรณสติมีมรณสติอยู่ก็คือมีพุทโธตายความตายเป็นอารมณ์ น้อมเข้ามาความตายเป็นอารมณ์ระลึกถึงพระพุทธเจ้านั่นระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์นั่น จิตใจที่มันแข็งกระด้าง เออที่มันผาดโผนที่มันเอาอยู่ยากมันก็ค่อยเย็นลงเย็นลงเย็นลงโอ้ เออกลอุบายกุศโลบายในการสอนจิต ตัวนี้นะลูกนะ เป็นธรรมะที่ เกิดความเบื่อหน่าย นี่ว่าเป็นกุศโลบายที่สอนจิตอย่างแยบยลที่สุดเลยนะคือมรณสติสำหรับหลวงปู่นะ ระลึกถึงมรณสติคือความตายเป็นอารมณ์ปั๊บจิตใจที่มันนึกเหิมมันก็ค่อยเย็นลงเย็นลงเบาลงทอดอะไรตายอยากไม่เอาอะไรเดี๋ยวก็ตายนะ ทำแล้วได้อะไรไปไหม นั่นดังแล้วได้อะไรไปไหมดีเด่นแล้วได้อะไรไปไหม ดูที่ โอ้มันก็เย็นลงเย็นลงเย็นลงจิตที่มันฮึกเหิม ต้องการนั้นต้องการนี้หยุดเลยเรานี่เพราะมรณสติจับจุดได้เลยนะ เนี่ยจับจุดได้เลยอย่างนี้เวลาภาวนาก็ลงมรณสติตลอดตลอดได้จะตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้ตายขนาดนี้ได้อะไรไปนะดูที่ บุญกุศลที่ได้สั่งสมอบรมบารมีมาก็มีไม่มากมันจะตกนรกของไม่นั่นบรรพชาเท่านั้นที่จะทรงมรรคทรงผลได้ทรงอรหันตผลได้นั่นมันก็เอาอย่างนั้นเลยเรานี่จึงมุมานะบากบั่นนั่นแหละนี่พูดให้ลูกหลานฟังมันอยู่ที่มรณสตินะ ถ้าจิตใจใครที่มันดิ้นรนกวัดแกว่งอย่าเอาภาวนาอย่างอื่นเข้าไปนะ มรณสติตัวนั้นแหละเห็นผลแบบชัดแจ้งเลยเรานี่นะ แบบที่ไม่ต้องการใดๆเลยนี่นี่นี่ตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยนั่นจิตใจที่มัน เขาบอกว่ามันก็ตือรือร้นนี่มันหยุดนะ แม้ภาวนาอยู่มันก็กระตือรือร้นอยู่ แต่ถ้ามรณสติเข้าไปปุ๊บแล้วหยุดเลยนะเรานี่นะเห็นคนอื่นคนคนไกลตายก็น้อมปั๊บเข้ามาคนต่อไปเป็นเราได้อะไรไปไหมนี่คนที่เขาตายก็ได้อะไรไปไหมลูกเมียได้ได้ไปไหมเงินทองได้ไปไหมนะทรัพย์สมบัติต่างๆได้ไปไหมดูดิ เนี่ยไม่เห็นมีอะไรไปนี่ แล้วเราจะทำทำไมอ่ะลงลงดิมันก็ลงตอนนั้นตายเนี่ย ขณะขณะนี้เดี๋ยวนี้เราตายขณะนี้เดี๋ยวนี้ใครช่วยเราได้ ดูดิลงตรงนั้นเลยเรานี่จบตรงนั้นตรงที่มรณสติมรณสติแล้วเรื่องพุทธเจ้านั่นเราจะตามพุทธเจ้าไปเมืองพุทธนิพพานนั่นแหละที่มันเป็นมหาเหตุใหญ่ เนี่ยเวลามันเกิด อารมณ์ที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายก็ลงที่มรณสติลงที่มรณสติพุทโธมันไม่อยู่นะลูกนะสำหรับหลวงปู่นะ เออแต่ว่าที่ว่าที่มันลงกันแล้วลงเอยกันแล้วเท่านั้นแหละที่มันเข้าไปสู่ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ว่ามันถึงกันแล้วไงแต่ใหม่ๆมันไม่ถึงอ่ะมันยังไม่ถึงพระพุทโธนะนี่พ่อพูดตรงๆนะที่เหมือนเรื่องพูดเทศเรื่อยๆว่าสองพันห้าร้อยกว่าปีอยู่ไกลซะเหลือเกินเนี่ยก็เลยเอาหลวงปู่มั่นเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกในสมัยปัจจุบันนั่น เอาพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นที่พึ่งที่ระลึกสมัยปัจจุบันแต่พอมันจิตมันเข้าไปสู่สถานะที่บอกว่าเป็น ที่ว่าที่พึ่งของใจได้แล้วเท่านั้นพระพุทธเจ้าอยู่ปัจจุบันเลยนะเนี่ยหลวงปู่มั่นก็ปัจจุบันพระพุทธเจ้าก็ปัจจุบันละเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ตัดสินปัญหาหลวงปู่มั่นพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับอยู่ห่างไปเลยพระพุทธเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้พ่อดูแลเราอยู่ปั๊บเลยนะเห็นไหมล่ะแต่ต้องก็ใช้ต้องใช้มวยวัดใช้ก่อนไงเย็บใช้ก่อนเย็บซ้ายเย็บขวารู้จุดใช้ก่อนเนี่ยรู้จุดของตัวเองนั่นแหละนักตกคู่ต่อสู้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนจิตมันอ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ยนั่นแล้วก็เอาตรงนั้นเย็บซ้ายเย็บขวาซะก่อนหลวงปู่มีมรณสติเป็น พระกรรมฐานที่เลิศที่สุดเลยของเรานี่นะอยู่ป่าอยู่เขาก็ขนาดนี้เดี๋ยวนี้เออเสือกินขนาดนี้ช้างเหยียบขนาดนี้เดี๋ยวนี้เออดูที่งูกินขนาดนี้เดี๋ยวนี้เออนั่นดูที่ตกหน้าผาตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้เออนั่น ดูที่เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวนี้ขนาดนี้ไม่มีที่อื่นนะเป็นที่พึ่งอยู่อย่างนั้นเลยเรานี่ ก็จะแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งมาก็แสดงว่าเรายังไม่ถึงที่แค่นั้นเองแต่เราก็ต้องตายเท่าเก่ามันนั่นแหละนี่อยู่ตรงนั้นเลยเรานี่เนี่ยนี่ลูกลองดูนะไม่มีพระกรรมฐานอื่นหรอกที่จะทำใจให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายได้เร็วเหมือนมรณสติ เนี่ย ไม่มีกรรมฐานใดที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายได้ไว มรณสติเท่านั้นแหละ อย่าไปคิดเอาอย่างอื่นนะลูกนะคิดเอาอย่างอื่นนี่มันจะเป็นความทะเยอทะยานอยากนะแต่ถ้ามรณสติโอ้ยลงในปัจจุบันนี่นี่เป็นมาก่อนเท่านั้นที่พูดให้ฟังนี่นะจิตใจมันดิ้นรนขวัญขวายกวัดแกว่งด้วยพระพุทโธนี่มันยิ่งแรงนะเรานี่นะเออมันยิ่งแรงมันยิ่งแรงเอาเอามรณสติเป็นอารมณ์ปั๊บพอมรณสติเป็นอารมณ์ปั๊บวุบจิตรวมอ่ะ นั่นเห็นไหมล่ะ แต่เวลาที่มันรวมกันไปจริงๆร่างมันทะลุดินทะลุฟ้ามันเกาะ ตัวพระพุทโธมั่นพุทโธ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 เพื่อให้กำลังนั้นมันทะลุขึ้นไปสูงขึ้นไปไม่งั้นมันจะต่ำลงต่ำลงต่ำลงนี่นี่มันเป็นอย่างนั้นมันหากเป็นของเราเองนี่แหละนี่เราจะรู้เองเรื่องภาคปฏิบัตินะมันของใครของมันนะ นี่ของหลวงปู่เป็นอย่างนั้นที่มรณสติกับพระพุทโธก็เคลือบกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยแยกกันไม่ออก นี่แต่ว่าหลวงปู่มั่นนี่ให้ลูกศิษย์ลูกหาระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เนี่ยก็เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ว่าพระอานนท์ระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งวันละพันครั้งพระเจ้าค่ะอานนท์ประมาทไปเห็นไหมล่ะดูที่ขนาดวันละพันครั้งนี่พระพุทธเจ้ายังตรัสแก่พระอานนท์ว่าประมาทอานนท์อานนท์ยังประมาทอยู่นะอานนท์นี่ระลึกถึงความตายวันละพันครั้งอับประมาทมากที่สุดนะอานนท์ที่ ให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกที่ จึงจะเป็นผู้ไม่ประมาทนะอานนท์ ผู้ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ผู้นั้นกลับไม่ตายตลอดอนันตกาลนี่เข้าใจไหมลูกอ่ะเลิกเลิกอ่ะสาธุสาธุสาธุ